ที่เป็นนักรบนักสู้มาตั้งแต่เด็กสถานการณ์นี้ก็คงว่าได้ลุยน้ำไปพบกับจระเข้ใหญ่ ซึ่งจระเข้นั้นจะทำร้ายพระองค์ รบ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด รูปม้าหล่อโลหะสำริดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ต้องเรียนว่าสมเด็จ
เนื่องในวัน ข้าพระพุทธเจ้า นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยข้าราชการ ไทย เป็นแบบอย่างให้ชนรุ่นหลัง ได้น้อม
เนื่องจากพื้นที่ในบริเวณนี้นะครับได้รับความดูแล จากองค์การบริหารส่วนจังหวัด นำโดยท่านสุรศักดิ์จำลองกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทย
เชิญทุกท่าน
สัพพัญญุตยโรวะโร
โบราณพิธี ผู้ประกอบพิธีก็คือท่านอาจารย์สวัสดิ์สุทธิสาร ก็ต้องอ้อย เป็นน้ำเชื่อมนะครับหรือบางครั้งก็ใช้น้ำตาลแทน เป็นการถวาย ข้าวตอกดอกไม้นะครับ เพียงเท่านี้ นะครับจากนั้นก็จะได้ ลาเครื่องบูชาสังเวย สงวนไว้ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับ
เก็บได้เหรอไม่เอาไม่รู้ ได้
เรามาร่วมพิธีไปด้วยกันตั้งแต่ประมาณเช้าแบบนี้นะครับ จะดูไม่ค่อยงาม ที่โอ้โห
เพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทย